สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่น้อยกะ กำลังเมียนบ้านนะคะ เมียนบ้านน้องกลับบ้านไปแล้วนะคะ กลับไปเมื่อวานนี้ วันนี้กำลังจะจัดบ้านให้เข้าที่แล้วค่ะ จัดห้องนอนพ่อใหญ่เสร็จไปแล้ว เหลือทำความสะอาดดูดฝุ่นแล้วก็เก็บของบางอย่างเข้าที่เหมือนเดิม จะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมนะคะ เห็นช่วงสามสี่มื้อบ่ค่อยมีคลิปบ่แม่นหยังเพราะว่าแม่น้อยพยายามจะไม่ตั้งกล้องเนาะค่ะ พยายามสิ ใช้ชีวิตอยู่กับหมู่ กับหมู่รุ่นน้องกับหลานกับเด็กน้อยมาแล้วก็ อยู่กันแบบพยายามเก็บเกี่ยวความสุขให้มากที่สุด ถ้าการตั้งกล้องมันก็บ่ค่อยอิสระนะคะ เวลาการเฮ็ดคลิปอิหยังจั่งซี้มันก็ มันเหมือนเราจ้องที่จะทำงานอย่างเดียวโดยที่เราบ่เอาความสุขอิหยังให้ตัวเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง เมื่อน้องมาสามมื้อสี่สามมื้อเนี่ยแม่แม่น้อยเห็นพ่อใหญ่เปลี่ยนแปลงไปหลาย เป็นคนที่ร่าเริงสดใสขึ้น แล้วก็เป็นคนที่เว้ากับเราขึ้น แล้วก็เปิดใจเว้ากับแม่น้อยในบางเรื่อง มีคืนน้องที่สิกลับ มีคืนเอ่อคืนที่น้องที่สิกลับเนาะเออคืนเด็กน้อยที่จะกลับ จะว่านอนคืนนี้ตื่นเช้ามาเขาก็กลับบ้านจั่งซี้นะพ่อใหญ่เขามานอนในห้องพ่อใหญ่ก็ถามแม่น้อยว่า เธอรู้สึกว่าไม่ตั้งกล้องแล้วเธอมีความสุขขึ้นไหมพ่อใหญ่ถาม แบบ ก็เลยถามพ่อใหญ่ว่าอ้าวทำไมเหรอ พ่อใหญ่ว่าแม่น้อยเฮ็ดแต่คลิปแล้วก็บ่ค่อยสนใจแบบบ่ค่อยหัวซาเลาเวลาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังจั่งซี้แม่น้อยก็มาเลยมานั่งคิดเว้ากันหลายๆอย่างก็เลยว่าเออแม่นตั้งแต่แม่น้อยผ่าตัดรอบสองออกมานะคะ ตั้งแต่ผ่าตัดรอบสองออกมานี่รู้สึกว่าให้ชีให้เวลาให้เวลากับการเฮ็ดคลิปอยู่ใช้ใช้ชีวิตส่วนตัวหลายหลายขึ้น และโดยที่ว่าลืมเบิ่งคนข้างๆถามว่าดูแลอยู่ดูแลเลาบ่ก็ดูแลเลาอยู่ แต่ว่าลางมื้อบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายๆจั่งซี้เฮ็ดกับข้าวหลายๆเมื่อยล้างถ้วยล้างจานแล้วแล้วแม่น้อยก็บ่ค่อยมีเวลาได้คุยกับเลานะ หากับข้าวให้เลากินแล้วก็มานอนเช็กคลิปมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาตอบคอมเมนต์มันก็เลยกลายเป็นว่าแม่น้อยใช้ชีวิตอยู่กับ YouTube หลายอีหลี ซึ่งพ่อใหญ่ก็เว้ากับแม่น้อยเปิดใจเว้ากับแม่น้อย แล้วแม่น้อยก็มานั่งคิดว่าเออแม่นว่ะตั้งแต่ ผ่าตัดรอบสองแล้วก็ ไปโรงเรียนไปโน่นไปนี่แล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดคลิปบุกบักบุกบักเฮ็ดคลิปมาตลอด แล้วจนกระทั่งไปเมืองไทยก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิป แล้วก็กลับมานี่ก็เฮ็ดแต่คลิปแต่คลิปโดยลืมลืม ลืมความสุข ระหว่างเราสองคนไป ซึ่งมันแม่นเพราะว่ามานั่งพอพ่อใหญ่เว้าเมื่อวานเมื่อพ่อใหญ่เว้าเมื่อวานนี่ก็มานอนคิดน้องกลับบ้านไปแล้วก็เลยมานอนคิดเออแม่นว่าคิดย้อนหลังไปมันก็แม่นขนาดไปเที่ยวกับลูกก็ยังบ่มีเวลาได้ดื่มด่ำธรรมชาติบ่มีเวลาได้ใช้เวลานำกันเต็มที่สักเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเวลาเราไปเที่ยวตรงไหนเราถ่ายคลิปเสร็จแล้วเราก็เมื่อยพอเมื่อยแล้วเราก็บ่อยากย่างหยังแล้วนะเราก็อยากหาหม้องนั่งหม้องเซาแล้วจั่งซี้นะ ก็เลยมานั่งคิดว่าเออต่อไปแม่น้อยสิต้อง ปรับพยายามปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงในการเฮ็ดคลิปของเจ้าของบ่แม่นว่าเลิกเฮ็ดเฮ็ดอยู่แต่ว่าอาจจะออกคลิปที่มันแบบว่า ให้มันกระชับขึ้นแล้วก็สิบ่ค่อยใช้เวลากับคอมเมนต์ปานใดนะคะอันนี้บอกพี่น้องก่อนตอนนี้ ตอนนี้คือว่ามันแม่นความอีหลีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่เลาก็เริ่มอายุหลายบ่ว่าเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่หรือว่าผู้เฒ่าก็ต้องการความอบอุ่นต้องการคนข้างๆดูแลเอาใจใส่ซึ่งแม่น้อยหายไปอีหลีตรงนั้นซึ่งเมื่อก่อนเราสิหยอกกันก้องๆแก๊งๆเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ออกไปนั่งกินกาแฟนำกันก็ซี้นกส้มมกส้มไม้อันนี้บ่มีเลยค่ะสังเกตเบิ่งออกไปนำกันแม่น้อยก็สิตั้งกล้องตั้งแต่ขึ้นรถเลยทันทีมันก็เลยกลายเป็นว่า แม่น้อยก็เฮ็ดแต่คลิปอัดแต่คลิปเว้าแต่คลิปเว้าทุกอย่างอยู่ในคลิปโดยที่บ่ลืมถามไปว่าคนทางข้างคิดจั่งใดกับธรรมชาติที่พากันเบิ่งอยู่นี่เฮาไปกินกาแฟกาแฟกันก็แทบจะบ่ได้กินลมชมบรรยากาศเลยมีแต่อัดคลิปแล้วก็แม่น้อยเมื่อยแล้วแม่ก็ถ่ายเสร็จแล้วแม่น้อยก็ชวนกลับบ้านจั่งซี้ซึ่งพ่อใหญ่เลาก็บ่เคยเว้ามาเลยตลอดระยะเวลาที่เฮ็ดคลิปเลาก็บ่เคยเว้า พอน้องมา แม่น้อยก็เห็นเลามาเว้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คุยกับน้องอยู่ นอนคุยกันกับน้องว่าเออก็แปดกูจะต้องเออจะต้องเออจะต้องแบ่งเวลาใหม่แล้วเพราะเอยใช้เวลากับใน YouTube นี่หลายแรงอีหลีหลายแรงเพราะว่าอย่างหนึ่งเวลาพี่น้องเม้นมาเราต้องฟ้าวตอบย้านพี่น้องรอหั้นนะในความคิดคิดใจเขามาใส่ใจเราแต่ลืมไปว่าคนข้างๆผัดลืมเบิ่งนะมันก็ห่างหายเรื่องเล็กๆน้อยๆมุมเล็กมุมน้อยในการเอาใจใส่กันมันก็หายไปซึ่งแม่น้อยก็ จะพยายาม ปรับแล้วก็เปลี่ยนปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่าลืมไปจะต้องดูเราจะต้องดูคนข้างตัวด้วยเนาะค่ะ ดังนั้นต่อไปนี้การตอบคอมเมนต์แม่น้อยถ้าเธอทำว่าน้อยบ่ได้พิมพ์ตอบก็หมายถึงว่าแม่น้อยอ่านอยู่นะคะแม่น้อยสิอ่านนะคะอ่านแล้วก็ก็ก็จะกดคำว่าถูกใจนอกจากว่าคำถามใดที่มันถามมาแล้วเออจำเป็นที่ต้องรอคำตอบจริงๆก็สิตอบกลับนะคะอันนี้ขอเปลี่ยนแปลงนิดนึงเพราะว่าถ้าหากว่าพิมพ์หมดซุคนมันก็ใช้เวลาหลายคือกันค่ะ แต่ว่าถ้าอ่านนี่มันก็สิอ่านได้อ่านเอออ่านแล้วบ่ต้องพิมพ์ตอบเราก็กดถูกใจเราก็ยังมีเวลาทดขึ้นมาเราก็ยังได้นั่งเว้าหยังกับพ่อใหญ่นะคะแล้วก็คุยกันแล้วพ่อใหญ่เลยว่าขอเวลาเราไปใช้เวลาร่วมกันสักอาทิตย์ก็เลยว่าเออโอเคก็เบิ่งก่อนนะอาทิตย์นี้แม่น้อยก็จะเคลียร์เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็จะพาแม่น้อยไปเคลียร์เรื่องเอกสารทางด้านสวัสดิการทางด้านเงินของแม่น้อยให้เสร็จ จากนั้นก็ถ้าภายในอาทิตย์นี้บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงบ่มีจดหมายหยังมาเราก็บ่รอเราก็สิออกไปเที่ยวกันก่อนถ้าจดหมายมาถ้าเขานัดแล้วเรา เฮาบ่ได้อยู่ก็บ่แม่นหยังเดี๋ยวเราไปแจ้งเขาทีหลังนะคะเพราะว่ามันบ่มีไผสิมานั่งรอจดหมายได้บอกพ่อใหญ่ไปแล้วบอกว่าโอเคเพิ่นก็โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวก็สิเมี้ยนบ้านเคลียร์บ้านเคลียร์หยังเสร็จแล้วก็สิพักผ่อนกันเต็มที่จัก สองสาม มื้อ แล้วก็สิมาวางแผนกันว่าสิไปมื้อใดสิไปไสกันนะคะ จะไปหาพักผ่อนกินลมชมบรรยากาศกันไป ส่วนในการไปพักผ่อนก็ยังสิถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่นะคะแต่คงจะไม่ได้แบบบุกโหมทำคลิปแบบตะบี้ตะบันทำห้าแบบเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ จะต้องเก็บแล้วก็ตักตวงความสุข ให้เจ้าของนำลืมไปค่ะตรงนี้ซึ่งพ่อใหญ่ก็ขอมาในเมื่อพ่อใหญ่ขอมาแม่น้อยก็ต้องให้คนใกล้ตัวก่อนนะคะพ่อใหญ่ว่าทำคลิปก็โอเคคนชื่นชอบเรามันก็โอเคแต่เธอทำหนักไปพ่อใหญ่ว่าเฮ็ดหลายเฮ็ดหนักไป มันก็แม่นล่ะแม่น้อยก็จัดให้พี่น้องขอหยังมาก็ฟ้าวไปหาไปเฮ็ดมาให้นะคะแต่ต่อไปก็ยังเฮ็ดให้อยู่หั่นล่ะยังมี ยังมีโปรแกรมยังมีนั่นมีนี่มาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเหมือนเหมือนเดิมนะคะบ่ได้เปลี่ยนแปลงแล้วก็บ่ได้หายไปไสมากมายเพียงแต่ว่า อ่าการลงคลิปหรืออิหยังคลิปก็จะออกมาในระบบที่ว่า คงตัวนะคะค่อยๆมา บ่สิบ่ได้มาตุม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 เหมือนเมื่อก่อนสิบคลิปยี่สิบคลิปห้าคลิปหกคลิปอิหยังซี้นะคะเพราะว่าแม่น้อยสิใช้เวลาอยู่กับพ่อใหญ่ใช้เวลาอยู่นำกันนำนะคะ ในช่วงที่แม่น้อยพักผ่อนจริงๆพ่อใหญ่ว่า ถ้าเธอบอกว่าเธออยากพักผ่อน ในช่วงที่เธอป่วยฉันก็ให้เธอไปแล้วที่เมืองไทยสองเดือนสองเดือนกว่าด้วยซ้ำ กลับมาเธอก็ยังเธอก็ยังแบบบ่ยอมพักน่ะก็ยังก้องแก้งก้องแก้งอยู่นำกล้อง เออมันก็แม่นความเขาเราบอกว่าจะรีบทำไปไหนจะรีบไปทำเพื่ออะไรเพราะเธอก็มีเธอก็มีรายได้ของเธอรายเดือนของเธออยู่เธอก็ได้กินเงินสวัสดิการของเธออยู่ค่าใช้จ่ายเหรอฉันก็ยังซื้อยังใช้จ่ายอะไรให้เธออยู่แล้วก็พอกันอยู่กันได้เมื่อก่อนเธอไม่ได้ทำ YouTube เธอก็ยังอยู่กันได้ ฉันให้เธอทำเพราะเธอทำแล้วเธอมีความสุขไม่ใช่ว่าเธอทำแล้วเธอลืมความสุขในบ้านไปนำ แม่น้อยก็ว่าเออมันก็แม่นแหละแม่น้อยก็เสียดายอยู่ลืมคิดไปในตรงนี้ ลืมคิดอีหลีค่ะข้อนี้ลืมคิดอีหลีเพราะขนาดไปเมืองไทยก็อยู่กับลูกก็ยังบ่ค่อยได้ใช้เวลาส่วนตัวสักเท่าไหร่นะ ส่วนมากสิคำนึงถึงพี่น้องที่รอรอว่าอยากรู้อยากหยังจังซี้นะแต่ว่าต่อไปก็ยังคำนึงเหมือนเดิมแต่ว่ายืนยันว่ายังจะทำเหมือนเดิมแหละค่ะแต่ว่าอาจจะลดน้อยถอยลงไปบ้าง เพราะอยากจะใช้เวลาสำหรับคลิปยังมีมาล่ะค่ะยังบ่ได้ลดน้อยถอยลงไปไสดอกแต่เพียงแต่ว่าเอ่อสำหรับคอมเมนต์หรืออิหยังอย่างๆบางอย่างนะคะแม่น้อยอาจสิบ่ค่อยได้ใช้เวลากับคอมเมนต์ หลายแล้วนะคะหลังจากที่อัปคลิปเสร็จแล้วก็คงจะใช้เวลาส่วนตัวมากขึ้น แล้วก็สำหรับทางด้าน Facebook พี่น้องแฟนคลับทางด้าน Facebook เนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่ให้การติดตามแม่น้อยก็ไม่ว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวหรือเป็น Facebook ของแฟนเพจของแม่น้อยนะคะก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจเขาไปเล่นไปม่วนกันได้เพราะว่าอยู่กันแบบฉันพี่น้องนะคะในตรงนั้นก็ ยังยังอันนั้นอยู่แต่แม่น้อยสิบ่ได้ไปกดไลค์กดชอบอิหยังมากมายเพราะแม่น้อยก็สิบ่ได้เข้าไปยุ่งตรงนั้นหลายปกติแม่น้อยก็บ่ค่อยได้เข้าไปยุ่งอยู่แล้วนะคะจากนั้นก็คงสิเออยามเว้นเนี่ยก็สิอาจสิไปนั่งเบิ่งทีวีนำกันแหน่คุยนำกันแหน่ชงกาแฟกับน้ำชงน้ำชาหรือว่าซั่นก็ออกไปหาหยังเล่นกันเพราะพ่อใหญ่บอกว่าเดี๋ยวมันก็จะหนาวแล้วเดี๋ยวเราก็หมกตัวอยู่ในบ้านอีกถ้าเธอนั่งหมกตัวอยู่ในคอมอย่างเดียวแล้วไม่ไปไหนฉันก็ไม่เราก็บอกว่าเราบ่กล้าสิมาถามแม่น้อยว่าสิออกไปบ่นอกจากแม่น้อยสิบอกว่าปะไปนู่นไปนี่แล้วจังสิได้พาไปดังนั้นเราบอกว่าเนี่ยเดือนนี้มันก็เป็นเดือนสิงหาแล้วสิงหากันยาก็เริ่มหนาวละปลายกันยาปลายกันยามันก็เริ่มเย็นมันก็เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็สิเป็นตุลาก็สิเป็นเริ่มหน้าหนาวเริ่มธันวาพฤศจิกาธันวาก็เริ่มหิมะอีหยังมาแล้วเฮาก็สิออกจากบ้านบ่ได้บัดเฮาก็สิมานั่งแหงนหน้าแนมเบิ่งหน้ากันอีกอยู่ในบ้านอีกตั้งหลายเดือน ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เฮ็ดอีหยังข้างนอกได้นี่เฮาก็ไปควรสิไปซะ แล้วว่าเออมันก็แม่นความของเขาอันนี้แม่น้อยก็ย้านพี่น้องตกใจหรือเอ้าคือบ่เห็นแม่น้อยอัปคลิปอิหยังสิบ่แม่นหยังนะคะเพราะว่าตอนนี้ต้องใช้เวลาส่วนตัวกับพ่อใหญ่บ้างเพราะเราขอมาก็เมื่อมันเดินมาเจอกันครึ่งทางในนิดนึงเนาะค่ะ ก็เอาเป็นมาชี้แจงกันตรงนี้พี่น้องก็เข้าใจเนาะก็บ่ได้หายไปไสเรายังอยู่ยังอยู่เหมือนเดิมแหละค่ะยังเห็นโน่นเห็นนี่ก็ก็แก๊กกินหยังก็ยังเฮ็ดออกมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็กินก็ยังสิมานั่งเว้านู่นนั่นให้กันฟังเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้หายไปไหน รับรองว่าไม่หายไปไหน เพียงแต่ว่าขอเวลาแบ่งเวลาใหม่นะคะ แบ่งเวลาให้ชีวิตส่วนตัวบ้างนะคะ เพราะว่ายอมรับว่าเท่าที่ผ่านมามันแย่จริง ๆ นะคะ แล้วก็สำหรับเอ่อ ทางนั้นเรื่องเล่าส่วนตัวแม่น้อยก็จะบอกให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปชี้แจงนะคะ ว่าไม่ได้หายไปไหนยังอยู่ แต่ขอเวลาส่วนตัวเพิ่มขึ้นเนาะคะเพราะว่าเผื่อพ่อใหญ่นะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ